ท่าไหนหมด
ท่าไหนก็ได้เพื่อน
นั่นนั่นนั่นท่ากันนี่นะเต้นพร้อมๆกันเต้นพร้อมๆกัน
ดิ
เอาเลือกเลย
มึงเริ่มกันเลยมด
คุยท่าท่านี้สองร้อยสิบเจ็ดสองร้อยสิบเจ็ด
ปิด overlay แป๊บนึง
พี่โทษครับ
มาลีครับ ท่าท่านี้สองร้อยสิบเจ็ด
โอเคโอเค
ท่าไหนดีท่าไหนดีใครวะเนี่ย
สองร้อยสิบเจ็ดไงพี่
โอ้โหหน้ากากเหมือนกันทุกคนเลย
โคอีสนใจเป็นเบบี้ส่งไหมครับ
เฮ้ยมดเปลี่ยนเปลี่ยนหน้ากากกันป่ะไอ้เหี้ย
เสียเขามีธีมว่ะ
เออเปลี่ยนหน้ากากกันป่ะ
เราต้องมีด้วยนะ
มาถ่าย TikTok กันครับถ่าย TikTok กันมาถ่าย TikTok กัน
โคอีเป็น
มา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 
อย่าอย่าอย่า
มาถ่าย TikTok กันครับมาถ่าย TikTok กันมา
โคอีสนใจเป็นเบบี้ส่งไหมครับ
งูงูอ่ะ
เวลาใครถามเราก็จะตอบ I am ส่ง
ไอ้มดไอ้มดนะดิ
เฮ้ยใครเนี่ยออกดิเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เบบี้ส่ง
มึงแหลมอะไรอ่ะมึงอะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้ใครวะเนี่ยด้านหน้าเนี่ยใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้กีป่ะ
ท่าอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะ
เบรกเบรก
เจ็ด
บอสเดลวี
เจ็ดไหมเจ็ดเจ็ด
ของคน นางฟ้า
เบบี้ส่งท่าเจ็ดเบบี้ส่ง
อะไรวะ
ห้าเจ็ดเบบี้ส่งห้าเจ็ด
พี่ปาดเลย
พี่บูมพี่บูมเจ็ด
ห้าเจ็ดอ่า
มาเดี๋ยวถ่าย TikTok กันถ่าย TikTok กันเดี๋ยวผมเต้นนะนครบาลโอเคป่ะนี่ใครเนี่ย
เดี๋ยวผมเป็นแบ็ค
เฮ้ย เหี้ยใครใครมึงรั่ว
กราวด์ให้
ใครวะ
แล้วใครมารั่วอะไรตรงกลางวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไปกูแทงกันนะ
ใครอ่ะพี่พูดถึงใครอ่ะ
สดาป่ะ
นี่ไงเอาดีแล้วพี่บูเอาด้วย
พี่ผมผมวายแล้วแทงกูทำไมอ่ะพี่
เขาเป็นระเบียบแล้วนะข้างหลังอ่ะ
เออก็เหลือพวกเองนี่แหละ
แล้วก็เต้นนี่ท่านี่ไง
ดู ดูเรื่องของน้ำตาลเต้นมีบอยเหี้ยไม่รู้
เอาท่าไหนเอาท่าไหนดีท่าไหนดีท่าไหนท่าไหน
สองสองหนึ่งเจ็ดครับพี่
สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ด
ไอ้มดนับดินับดิ
เอ เบบี้ส่งเบบี้ส่ง
สองหนึ่งเจ็ดนะได้ยัง
อ่ะเรื่องละ
แล้วเสร็จยังพี่
เร็ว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 
อ่าหนึ่งสองเอานี่ไงไอ้เหี้ย
เรียบพร้อมทุกคนยกเว้นคนถ่าย
เราเรายังไม่ต้องลงตอนนี้ก็ได้ฮะรอลงแบบเซอร์ไพรส์
ได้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 
อ่า
โอเคมดมดถ่ายด้วยนะมดถ่ายด้วยนะ เอาหนึ่ง
พี่นับพี่บูนับพี่บูนับ
เอาเฮ้ย ยืนดิยืนดิยืนดิ
เจ็ดนะห้าสอง
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ด
ไอ้บ้าวสอง
ท่าท่าเต้นสองหนึ่งเจ็ดนะ
รอหนึ่งพี่
เต้นเหรอเอา
เอาเต้นเหรอ
เต้นเต้นหรือไม่เต้นอ่ะ
เต้นครับเต้นเต้นเต้น
เต้นเดี๋ยวข้างหน้าเขาเต้นเดี๋ยวข้างหน้าเขาเต้น
อ๋อถ้าเต้นเหรอ
ข้างหน้าเต้นข้างหน้าเต้น ข้างหลัง
เอายัง
เอาเต้นนะสองหนึ่งเจ็ด
เอาโซดานะ
สองสาม
ไปพร้อมเลยอ่ะ
ไปไว้นะ
อ่ะดีนับเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
ทำไมหนึ่งสองสาม
ได้แล้ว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 
ข้างหลังไหน
ชีวิตเราก็ดูว่างเหมือนกันนะพี่
บังพี่โอเวอร์เฉย
พอยังมดพอยัง
เอาดิพี่อยากได้ท่าไหนเองอยากไหน
เอออยากได้ท่าไหนไหมอ่ะมีใครอยากมีใคร request ไหม
ได้ยังอ่ะต๊อกต๊อกอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เบบี้ทรงอยากได้ท่าดูดฟุ้น
ดูดคน
เลขอะไรอ่ะ
รู้กระเป๋าเลข
เออสองสองสี่ก็ได้ครับ
ได้นะมัน
สองสาม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สองสองเก้า
สองสาม
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปก็ไปแล้ว
แล้วก็แปดเหรอ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอันนี้เออนี่มันท่าใครอะไรเนี่ยทำไมไม่เหมือนเพื่อนวะ
ชื่อท่าอะไร
เราก็เลือกอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เหมือนจับปูใส่กระด้งของพวกมึงไอ้สัส
ไอ้โอ้โหพี่โคตรแรงอ่ะผมผมเป็นกระด้งแล้วกันพี่พี่เป็นปูใช่ปะ
ไม่ มึงอะเป็นกระติบไปวาย
เอ้าอันนี้อันนี้บูลลี่นะอันนี้บูลลี่นะครับอันนี้บูลลี่นะขออนุญาต
ยังข้างหลังก็ดวนชาเพลินเนี่ย
เขาเหมือนกันเลย
สอนมาดีคุณลุงสอนมาดี
อ่ะพี่เราไปเปลี่ยนมัน
เราอยากมีหน้ากากเหมือนกันไว้
เราต้องไปเป็นพี่ส่งกันยกชุดแล้ววันนี้
ไปดิไปไปไปดิไปดิไปดิ
เราต้อง
ไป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 
พี่ส่งยกชุด
เปลี่ยนเปลี่ยนปะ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 
ไปไปหลุดดีกว่าไปหลุดกันเว้ยไปหลุดไปหลุดกันดีกว่า
นครบาลที่ไม่ได้เปลี่ยน
ไป
ไปไปหลุดกันดีกว่าเว้ย
เป็นตัวหลุดครับ
แล้วพี่ไปด้วย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา เปลี่ยนหน้ากากกันดีกว่าหน้ากากเลขอะไรวะจะถามก่อนหน้ากากเลขอะไรอ่ะหน้ากากเลขอะไรอ่ะ
ก็พูดแล้วเลขแปดเลขแปด
ด้วยครับโคอีไปด้วยครับพวกใครบ้าง
เลขแปดใช่ไหมเลขแปดโคตรรั่วเลย
เห็นไหมดีแล้วเนี่ยมันทำให้เราแบบมาคุยกันได้อะดีแล้วนะพี่ว่า story เนี่ย
อืมโคตรรั่วแต่ตอนแรกเกลียดชังกันเนาะ
เออเกลียดชังกัน
ตอนแรกแบบว่าตีกันยับตีกันเป็นเดือนโอ้โห
ได้เกลียดกันบัฟกันเลยเซนกับเพื่อนเขาคุยกันนะแบบว่าเออพี่ก็ได้ยินอยู่แบบเขาแบบไม่อยากให้มันเป็นอย่างอย่างนั้นอย่างที่เป็นเป็นมาก่อน
หนักเกินหนักเกินหนักเกิน
มันหนักเกินไปอ่ะมันหนักเกินไปใช่ พี่ก็ไม่อยากให้เป็นนะพี่ไม่รู้เรื่อง
ตอนเราตีกัน หนักเกิน
ดีแล้วที่เป็นอย่างเงี้ยฝั่งเขาบอกว่าเขาแบบห้ามน้องๆเขาได้ไงเซนก็รับปากว่าเซนห้ามได้เหมือนกันแต่เซนแม่งดีว่ะแม่งรักตัวเองดี
หัวหน้าแก๊งครับพี่เซน เป็นหัวแก๊ง ร้านหน้ากาก ว้า ลืมมองทาง ขับ ซี แปด ไม่รู้ตอนนี้ขับแท็กหรือว่า ซี แปด ไม่รู้อ่ะ
ไอ้มอสปล่อยรถมันแซงเราได้ไงวะมอสเอ้ย
รถเขาแรงพี่รถเขาซิ่ง
เออรถเราก็ซิ่งนะเว้ยน้อง
จนเลยไหมล่ะพี่
เอาเร็วเลย ไอ้เหี้ยช็อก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 
ใช่เหรอ
เฮ้ยช็อก
เอาเลยป้าพี่ช็อก โอ้แต่รถดีอย่างงี้ชิวเลยนะ
เฮ้ยช็อกเองรถแรงไปเปล่าน้อง
หน้ากากเท่าไหร่วะพี่ร้อยหนึ่งปะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
โอเค เบบี้ส่งเขาบอกเบบี้ส่ง พี่มายุงเอ้ยพี่มายุงมาทำอะไรเนี่ยฮัลโหล พี่จิงจุ้งมาทำอะไรครับพี่จุ้ง
เปลี่ยน
ชิบหายแล้วพี่บูผมเปลี่ยนไม่ได้ผมปล้นพี่ไปนี่หว่า
ใช่เหรอ
พี่เอาเงินแดงมา
หน้ากากอะไรนะแปดเหรอ
เลขแปด
แปดสี่สาม
ไอ้เชี่ยผมเหลือยี่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้
ของทุกคนเขาเก็บ
แปดอะไรอ่ะ
ยกเว้นของกูเนี่ย
นี่ผมเป็นไอ้นี่ก็ได้ ก็แปดไงน้องหน้ากากที่ไหนมันแปดร้อยป่ะ
รอแกงเอาโอ้โหหน้ากากนี้โอ้ว้าว
เอาก็เป็นเบบี้ส่งไง
เบบี้ส่ง
เบบี้ส่ง
เปลี่ยนด้วยเหรอหน้ากากต้องใส่แบบนี้เหรอ
ต้องเป็นเบบี้ส่งครับพี่
ครับมันปั่น
อ๋อเขาให้ใส่หน้ากากไอ้นี่อ่ะ
หน้ากากอะไร
เชื่อแต่ผมเพิ่งปล้นพี่บูมานี่หว่าพี่ผมทำไม่ได้ อีกตั้งยี่สิบนาที
มากับพี่ไลล่าแต่
เดี๋ยวค่อยกันนะ
กลับกับนครบาลได้ไหมอ่ะ
ได้ได้พี่พี่ไม่ถ่ายรูปบอกพี่หมีหรอก
จริงว่าไม่ถ่ายรูปเหรอ
พี่กลับเอง
ใช่ใช่
ได้ค่ะ
เมื่อวานพี่ยังเจอเขาที่มิดไนท์อยู่เลย เขาบ่นพี่ด้วยอะแบบใครถาม
พี่ผมเปลี่ยนไม่ได้ป่ะ
พี่บอกให้โคอีมาทำงานเนี่ย พี่บอกโคอีมาทำงานอย่ามัวแต่นัว
ขอถึงแล้วกัน
หน้ากากเลขอะไรอะจี
พี่คะขอขอกลับ ด้วยได้ไหมเกาะล้อไปก็ได้
ศัตรูสู่พันธมิตรจริง
พี่บูเขาไม่ตอบหนูอ่ะ
ตอนแรกแบบว่าตีกับนครบาลเดือนหนึ่งเต็มๆแบบเดือดมากอะจนของอะไรแบบ เล่นหมดเลยอะไม่เหลือของสักอย่างเลย เล่นหมดเต็มเล่นจริงๆอะ อ้าวไอ้เช่นี่
พี่บูรถไอ้เจ้าแรงมากอะแค่นั้นน่ะ
รถพี่แรงกว่าแค่นั้นแหละ
อ๋อพี่ขับดีไงแต่เจ้าขับชนทุกอย่างไงรถมันดีเว้ยแต่คนขับไม่ดีอ่ะ แบบจูนอย่างดีอะแต่คนขับไม่ดีอะโอ้ย
อ๋อจะบอกว่ารถพี่จูนไม่ดีเหรอ
ใช่
บอกว่ารถพี่จูนไม่จูนไม่ดีเหรอ
กำ กำมารถกำกำอ่ะ
แล้วจะว่ารถพี่บูได้ไงวะน้องรถพี่บูจะแรง
สิบห้าพี่ชิว
แล้วพี่บูดูกำกำมายายเทียบเลยหึพี่ได้เดินกลับนะหนูกลับกับคนนี้อ่ะไม่พี่เดินกลับนะครับแล้วหนูกลับ
อย่างน้อยอย่างน้อยก็ปลดล็อกให้พี่เถอะเดี๋ยวพี่เอารถกลับไปเอง
กับ คันนี้
ไม่แต่อย่างน้อย
ประมาณ
มาเหมือนกันครับ
สี่สิบห้ามั้งครับ
ไม่เป็นไรครับเดินกลับ
น่าสี่สี่สิบห้ามันก็สี่สิบ
แต่พี่พี่ไปขับรถให้พี่สาวหนูน่ะพี่ไปขับรถให้พี่สาวหนูน่ะหนูไล่อ่ะ
พี่บูพี่บูฟังพี่มีเลยพี่
เดี๋ยวซิ่ง
ยา
ฟังพี่มีเลยพี่
หนู ขับกลับเองก็ได้ครับไม่ต้องฟ้อง
เด็กมันดื้ออะเนาะ
โดนแน่
เหลืออีกกี่นาทีวะแป๊บนึงผมไปเช็คนะโอ้โหสิบหกนาทีพี่รอเกอร์เลย
รอรอกับผมไหมครับ
ได้ครับได้ได้
ไปไปไป
รอนานเกินพอดีแล้ว
ไปพี่สถานการณ์นี้ก็ได้เพื่อนกำลังไปเพื่อนกำลังไป
ตำรวจตำรวจไปอ่ะตำรวจไปนะ
กลับมารอที่บ้านครับ
จะถึงแล้วนะจะถึงบ้านเจเคแล้ว
บ้านเนี่ยบ้าน
เนี่ยเด็กๆไอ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 วันอะกดอยู่แถวหน้าบ้านเขาว่าเล่นได้เหรอเล่นได้เหรอ
เข้าเข้าบ้านเลยครับเข้าไปเลย
พี่เห็นคนอื่นมาปะ
เออหน้าบ้านเลยอยู่ข้างบ้านเลย
ค้างอย่างรุนแรง
อยู่ข้างบ้าน
พี่มีคนค้างอย่างรุนแรงด้วย
ไอ้นั่นแบบมันอุ้มเพื่อนเราไปไม่ใช่เหรอเราก็ที่บ้านมันไปดิ
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อยู่หน้าบ้านไหนบ้างข้างๆอ่ะ
มันอุ้มไหมอ่ะ
ที่บ้านเลยไหมอ่ะที่บ้านเลยไหม
อุ้มเพื่อนเราไปแล้ว
ตำรวจ
ที่บ้าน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 
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาก็ปล่อยเองอ่ะพอเขาเพื่อนเขาโดนทิ่ม
ไม่ตำรวจอยู่หน้าบ้านเลยนะหน้าบ้านเลยอ่ะ
เรามาเพื่อนคืนเรามาเพื่อนคืน
คืนพี่
มันหอบไปเหรอเออ
ทิมเลยทิมเลย
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
มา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 
ทิมเลยทิมเลยไม่ต้องรอทิมเลย
เรียบร้อยออนหนึ่ง
ทิมเข้าไปเลย
เคสอยู่ที่บ้าน
ทิมเข้าไปเลย
ทิมไปเลยทิมไปเลยมาเพื่อนคืน
ทีมแล้วทีมแล้วนะ
เข้าไปเยอะนะ
เรายืนดูเรายืนรอดูก่อนก็ได้ พี่ลงก่อนก็ได้พี่ พี่ลงก่อนพี่ลงก่อน ถ้าเกิดพี่ตายพี่ตะโกนดังๆนะพี่บัว ถ้าพี่ตายพี่ตะโกนดังๆนะ
ได้ได้น้องเออ
พอเลย
โอเคเปิดตะโกนไว้
ไม่ต้องเล่นแล้วลงลงรถเลย
ห่อดิห่อมาห่อมาดิห่อมาดิ
รถปีน
ห่อมาเลยเร็ว
รถปีนชั้นสองรถปีนชั้นสองไม่ต้องวางไม่ต้องวางมารถมาปีนชั้นสองนี่กลัวรถลงมาแล้ว
ตำรวจมานะทำอะไรรีบทำนะ อุ้มศพมาอุ้มศพมาไปอุ้มศพมาไปอุ้มศพมา
วางระเบิดนะหลบนะ
ออกทางไหนดีวะเนี่ย
เอาไม่มีใครอุ้มศพเหรอ ศพไปเอาศพไป
มันเปิดประตูล่อเข้าไป
ไม่ออกจับนะไม่ออกจับนะ
ออกแล้วครับออกแล้วครับ
ไปเอาเพื่อนออกจากบ้านเลยนะ
เพื่อนออกไปได้ครับ ประตูยังไงนี่ครับ
เลยไงตลอดมาไล่เคสอ่ะ
เอาระเบิดไม่เอามาเหรอ
พี่บูขึ้นมาก่อน
ระเบิด
บ้านออกบ้านนครบาลออกบ้านนครบาลออกบ้าน
พี่บูขึ้นมาพี่
มีเคสอยู่ในข้างบน
ระเบิดกัน
ใช่นครบาลโดน
เออเราได้ศพแล้วพี่
สองเคสสองเคส
ไอ้วางระเบิดให้เพื่อนครับมีเคสข้างบนครับ
ไปเอาไปเอาในบ้านเราวางระเบิดหน่อยวางวาง
คอมโดนลงระเบียงคอมโดนลงระเบียง
เฮ้ยไม่มีใครเอาระเบิดมาเหรอ
มันไม่มันระเบิดกลับไปแล้วพี่ตำรวจมาก่อน
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึง
พี่หยิบมาได้แค่ลูกเดียว
เมื่อกี้มันวางกันไปแล้วผมเห็นอยู่
ไอ้ที่วางกันไปแล้วเนี่ยคือพี่เนี่ยวาง
อืม
ออกก่อนมะออกก่อนมะ
ออกก่อนไหมตำรวจมา
มามาเลย
ขึ้นรถกันเลยครับขึ้นรถกันเลยขึ้นรถกันเลย
เลยพี่ออกเลยเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
เราออกก่อนเลยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
เราได้เราได้ส่งมากี่เคสนะ
เคสเดียว
ผมได้มาเคสหนึ่ง
ข้างนอกแล้วนะคะ รถกบอยู่ข้างนอกนะ รถกบอยู่วงนอกนะ
ได้มาสองเคสใช่ปะ
เคสไม่ไล่เฮีย
วงนอกนะ
มาเคสหนึ่งนะได้มาเคสหนึ่ง